เยียนเยี่ยนเอาผ้าเช็ดตัวมาให้ฉันหน่อย เราก็เป็นสามีภรรยากันมาตั้งนานแล้ว จะอายอะไรกันนักกันหนา ส่วนไหนของฉันที่คุณไม่เคยเห็น ฉันไม่ได้เป็นซะหน่อย เสี่ยวลู่ เธอไปออกกำลังกายมายังไงเนี่ยหุ่นดีจัง ดีจังเลย เสี่ยวเยียนถ้าไม่ใช่เพราะพ่อเธอ เธอจะแต่งงานได้ยังไง กับผู้ชายดีๆแบบนี้ เฮ้อเสี่ยวเยียน เธอต้องดูเขาให้ดีนะ เอาละอย่าโกรธเลย พวกเขาก็ไม่ได้พูดผิดอะไร คุณก็ยอมแต่งงานกับผม เพราะอยากจะตอบแทนบุญคุณ พ่อใช่ไหม คุณพ่อ คุณซูโปรดทำใจให้ดี คุณเป็นใครคะ พ่อของคุณเสียสละชีวิต เพื่อช่วยผม ก่อนที่ท่านจะจากไป ฝากเธอไว้กับผมนะ เธอวางใจได้เลย ผมจะแต่งงานกับคุณ อย่าไปฟังพวกเขาสิ ผมตั้งใจจะแต่งงานกับคุณจริงๆ เอาล่ะ เข้าไปหยิบเสื้อโค้ทสะอาดๆมาให้ผม2-3 ตัว เดี๋ยวผมจะไปส่งของที่หวนเป่ย เป็นลูกค้ารายใหญ่ด้วย ผมเหงื่อท่วมตัวแบบนี้ ไปเจอเขาคงไม่เหมาะ คุณว่าลูกค้ารายใหญ่อย่างนี้ ทำไมถึงมาเลือกร้านเล็กๆของเราได้ จริงๆแล้วเขาต้องการอะไรกันแน่ ช่างมันเถอะขอแค่ได้เงินก็พอ ดีไปเร็วเข้า ผมขอดื่มน้ำก่อนแล้วจะไป อย่าไปฟังที่พวกเธอพูด ผมตั้งใจจะแต่งงานกับคุณจริงๆนะ คุณจะแต่งงานกับฉัน ก็แค่เพื่อจะตอบแทนบุญคุณเท่านั้นเอง ลู่หัว คุณคิดจะหย่ากับฉันตั้งแต่เมื่อไหร่ กันแน่ เยียนเยี่ยนเสร็จหรือยัง มาแล้วครับ ค่ะ ทำไมใช้เวลานานจัง นี่คุณไม่อยากให้ฉันไปใช่ไหม เมื่อกี้ฉันอยู่ข้างบน รับโทรศัพท์อยู่ รับโทรศัพท์เหรอ เป็นอะไรไป ไม่สบายใจเหรอ เปล่ารีบไปเถอะ เดี๋ยวจะไม่ทันนะ ถึงจะรีบแค่ไหนก็ต้องใส่เสื้อผ้าซะ ไปกันเถอะ ลู่หัว คุณวางแผนจะหย่ากับฉันมานานแล้วใช่ไหม นี่ใครน่าบริการของเทิงเยเว่ดีขนาดนั้นเลยเหรอ แม้แต่คนส่งของก็ยังได้จอดรถ คนนี้แต่งตัวยังไงทรงขนาดนี้ยังเข้าไปได้ ไม่ใช่ว่าห้ามคนแต่งกายไม่เรียบร้อย เข้าเหรอ สวัสดีครับคุณลู่ คุณลู่ คุณหานมาแล้วครับ เขารอคุณอยู่ที่ห้องรับรองแขกตรงนี้ รับทราบครับ ลู่หัว ถ้าไม่ใช่เพราะว่าเรามีการประชุมประจำสัปดาห์ทุกวันอังคาร ผมคงจะสงสัยแล้วว่าคุณยังเป็นคนเดิมอยู่หรือเปล่า ทายาทผู้สืบทอดตำแหน่ง ฉันไม่ได้พูดเล่นนะ แกล้งทำเป็น พนักงานส่งของมานานขนาดนี้นายไม่เบื่อเหรอ ฉันพูดจริงนะ จริงเหรอที่นายปิดบังเธอไว้ แล้วพอถึงเวลา เรื่องแดงขึ้นมาล่ะ ฉันจะดูว่าเธอจะทำยังไง เส้นทางข้างหน้าของเธอ ฉันก็ปูไว้ให้แล้ว ฉันเซ็นสัญญากับหย่าแล้วด้วย ถ้าเธอรับไม่ได้จริงๆ ฉันก็คงต้องปล่อยเธอไป เชอปล่อยเธอไป ฉันไม่เชื่อ คุณก็รู้ ตอนนั้นเธอมีเพื่อนสมัยเด็ก คนที่เธออยากแต่งงานด้วย ก็ไม่ใช่ฉัน เป็นฉันเองที่บังคับให้เธอแต่งงาน ไป แต่สิ่งที่ฉันอยากจะบอกคุณก็คือ ชินอินเธอกลับมาแล้ว ผู้หญิงคนนั้นกับเพื่อนสมัยเด็กของเธอ คุณกับฉัน นี่คือตอนจบที่ดีที่สุด ลู่หัว การตัดสินใจที่เธอทำไม่ได้ งั้นให้ฉันช่วยเธอก็แล้วกัน ให้ทุกอย่างกลับไป สู่เส้นทางเดิมเธอ ถ่ายเอกสารพิมพ์ เจ้านายเอาบุหรี่มาซองหนึ่ง เธอมาทำอะไร ฉันก็แค่อยากจะมาดู ผู้หญิงที่แย่งเธอไป เป็นยังไงกันแน่ น่าเสียดาย ฉันไม่ได้เจอ แต่ว่าถ้าคุณจะทดแทนบุญคุณ ก็ต้องแต่งงานกับเธอเท่านั้นเหรอ คุณเล่นละครกับเธอ และละครที่เล่นมานานขนาดนี้ ก็น่าจะพอได้แล้วนะ ในสายตาของทุกคน เราต่างหากที่ควรจะเป็นคู่กัน นั่นเป็นแค่ความคิดของคุณเอง คุณควรจะอยู่ที่ต่างประเทศ เพื่อรักษาตัวต่อไป ฉันไม่ได้ป่วย ฉันรักคุณมากเกินไป โปรดเคารพตัวเอง มือของคุณคู่นี้ควรจะใช้สำหรับเซ็นสัญญาหลายพันล้าน ไม่ใช่มาอยู่กับซูเปอร์มาร์เก็ตส่งๆเพื่อยกน้ำ มันไม่เกี่ยวกับคุณ ทำไม เราคบกันมา10 ปีแล้วนะ ฉันได้กว่าเขา ตรงไหนกัน ระหว่างเธอกับเขา มันไม่มีทางเป็นไปได้หรอก พ่อแม่ของเธอ ผู้ถือหุ้นในบริษัทของเธอ ฉันไม่มีวันยอมให้คุณไปอยู่กับผู้หญิงที่ไม่คู่ควรเด็ดขาด ฉันจะแต่งงานกับใคร ฉันเป็นคนตัดสินใจ นอกจากนี้ ต่อไปอย่ามาหาฉัน แล้วก็ อยู่ให้ห่างจากสูเยี่ยน เป็นไปไม่ได้ สวัสดีครับ ขอโทษนะครับคุณคือเจ้าของซูอีซูเปอร์มาร์เก็ตใช่ไหมครับ ใช่ครับ ขอโทษนะครับครับคุณพอจะ พรุ่งนี้ช่วยนำน้ำไปส่งให้ผมฉันสัก2-3 ถังที่อยู่ตรงนี้ได้ไหมครับคะเมื่อกี้ผมฉันไปที่ร้านแล้วไม่มีใครอยู่เลย ก็เลยต้องรบกวนคุณแล้วล่ะครับค่ะ ไม่มีปัญหาครับค่ะ เก็บเงิน 1,000 หยวน ทำไมแพ้อีกแล้วล่ะ มีใครทำงานหนักบ้าง อย่างคุณน่ะ ผิวบอบบางอะไรขนาดนั้น ผมผู้ชายตัวโตคนหนึ่ง จะบอบบางอะไรนักหนา คุณไม่รู้เหรอ ตอนที่คุณเพิ่งมาที่นี่น่า พวกเพื่อนบ้านเขาคิดว่าเป็นคุณชายใหญ่มาจากไหน พูดไปเรื่อย เหยียนเหยียน อย่าเล่นสิ ยังรู้สึกไม่สบายอยู่ไหม ไม่เจ็บแล้ว กลิ่นน้ำหอมผู้หญิง เดือนนี้ ฉันจะทำอะไรเธอไม่ได้แล้วนะ เยียนเยี่ยน เพื่อผู้หญิงคนนั้น เธอถึงกับไม่ยอมแตะต้องฉัน เลยเหรอ ลู่หัว ฉันคิดว่า เยียนเยี่ยนเป็นแบบนี้ คุณไปพักผ่อนก่อนนะ ส่วนฉันจะไปตรวจนับใบสั่งสินค้า แล้วค่อยไปอาบน้ำนอน โอเค เธอกลับบ้านดึกนะ แล้วก็ มีลูกค้าสั่งน้ำมา2 ถัง ช่วยเอาไปส่งให้หน่อย ฉันลืมบอกเธอ ตอนนี้ ร้านไหน ส่งที่อยู่ไปให้แล้วนะ ไปส่งที่โรงแรม เป็น เจ้าของโรงแรมที่สั่งไว้ รีบไปเลยนะ ไปเร็วกลับเร็ว ไม่คิดเลยจริงๆ วันนี้ทุกคนมากันครบ อาหัวในที่สุดคุณก็มา ผมกับบรรดาผู้ถือหุ้นทุกท่าน รอคุณอยู่นานแล้วนะ คุณลู่ สไตล์ของคุณวันนี้ดูพิเศษจริงๆ เป็นอะไรไปครับ จะเตรียมการใหญ่โตขนาดนี้เพื่อมาพบผม คุณลู่ ถึงแม้ว่าเรื่องการแต่งงานและจะแต่งกับใคร เป็นเรื่องส่วนตัวของคุณ แต่ถ้ามันกระทบกับบริษัท มันก็ไม่ใช่เรื่องส่วนตัวคุณแล้ว เป็นเรื่องส่วนตัวของฉันแล้ว คุณหลู่คะ คุณคิดยังไงกันแน่คะ เราก็ไม่ใช่คนนอกนะ เห็นไหม แต่งงานกับฉัน คือทางเลือกที่ถูกต้องที่สุด ท่านผู้ถือหุ้นทุกท่าน ถึงเวลานั้นนะ ขอเชิญทุกท่านมาร่วมงาน แต่งงานของผมกับอาหัว คุณชินอิน ตำแหน่งคุณนายลู่ จะไม่มีวันเป็นของคุณได้เลย คุณลู่คะ คุณต้องรู้ไว้ ในตำแหน่งของคุณ มีหลายสิ่งที่คุณไม่สามารถทำตามใจชอบได้ ทุกการตัดสินใจของคุณล้วนเกี่ยวข้องโดยตรง กับผลประโยชน์ของบริษัท พอแล้ว พวกคุณคิดอะไรอยู่กันแน่ ฉันรู้ดี ถึงเวลาฉันจะให้คำตอบกับพวกคุณก็ได้ ถ้าเป็นห่วงฉันจริงๆ ก็ช่วยเอาน้ำไปให้หน่อย ไปแล้ว ลุง ผมนะ ไม่เสียใจเลยที่ช่วยลุง ผมอยากจะขอให้ลุงช่วยทำตามคำขอของผม สักอย่างหนึ่ง ลุงพูดมาเลยครับ ผมจะทำตามทุกอย่างที่ลุงขอ ลูกสาวผมฝากคุณช่วยดูแลด้วย สักหน่อย ผมเป็นห่วงเขา อีกอย่าง เรื่องอาการป่วยของเขา อย่าบอกให้เขารู้ ครับ ผมสัญญา ผมจะดูแลเธอให้ดีเอง จะไม่ให้ใครมารังแกเธอเด็ดขาด คิดถึงพ่อเหรอ พอเข้ามาก็เห็นว่าเธอกำลังเหม่ออยู่ ตอนที่พ่อจากไป ก็เป็นช่วงที่เรา ตอนที่เราเจอกันครั้งแรก คุณพ่อ คุณสู่ เสียใจด้วยนะครับคะ เวลาผ่านไปเร็วจริงๆ เราแต่งงานกันมาครบปีแล้ว มานั่งก่อนสิ หยานหยาน หนูชอบชีวิตตอนนี้ไหม อยากจะเปลี่ยนไปใช้ชีวิตแบบอื่นไหม หนูชอบชีวิตตอนนี้ ที่นี่มีความทรงจำของพ่อ และมีหนูอยู่ข้างๆ ฉันไม่อยากไปจากที่นี่ กลิ่นน้ำหอมนี่อีกแล้ว กลิ่นจางๆนั่น ถ้าวันหนึ่งเพราะฉัน ถ้าชีวิตของคุณเกิดการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ คุณจะโทษฉันไหม นี่นะ เขาจะขอหย่าเหรอ ถ้าฉันต้องโทษเธอแน่ ดังนั้น ก็เป็นแบบนี้ไปก่อนนะ อย่าเปลี่ยนเลยนะได้ไหม อย่าเลย ตกลงฉันตกลงกับคุณ ยินดีด้วยนะ คุณกำลังจะเป็นแม่คนแล้ว คุณสู่ สะดวกมาพบกันสักหน่อยไหมครับ รอคุณอยู่นานแล้วนะ ถ้าคุณไม่สบายใจ ประตูจะเปิดทิ้งไว้ก็ได้นะ ก็เปิดทิ้งไว้อย่างนั้นแหละ วิดีโอที่คุณส่งมาให้ฉัน มันหมายความว่ายังไง คุณสู่ ผมขอร้องล่ะ คุณช่วยคืนลู่หัวให้ผมได้ไหม คุณพูดเรื่องอะไรนะ ฉันกับลู่หัวเราสองคน เป็นเพื่อนสมัยเด็กกันมาตลอด ถ้าไม่ใช่เพราะเธอ เราอาจจะแต่งงานกันไปแล้ว ถ้าไม่ใช่เพราะพ่อเธอมาทำตัวเนรคุณ บังคับให้เขาต้องแต่งงานกับเธอ เราสองคนจะเลิกกันได้ยังไง เนี่ยนะ คุณพูดอะไรนะ พ่อของฉันไม่ใช่คนแบบนั้นสักหน่อย หรือ แล้วลู่หัวทำไมเขาถึงแต่งงานกับคน เขาไม่เคยรู้จักตัวตนที่ยังไม่มีอะไรเลยของเธอ เพื่อเธอ เขาถึงกับทะเลาะกับที่บ้าน จนแตกหัก ถ้าไม่ใช่เพราะเธอฉุดรั้งเขาไว้ เขาคงจะได้ใช้ชีวิตที่ดีกว่านี้แล้ว นี่คือข้อตกลงหย่าที่เขาเซ็น แต่เก็บซ่อนไว้ งั้นเหรอ ถ้าเขาต้องการจะไป แล้วทำไมเขาไม่บอกฉันด้วยตัวเองล่ะ คุณคือคนที่เขา ลูกสาวของผู้มีพระคุณ เขาจะพูดออกมาได้ยังไง คำพูดแบบนี้ คุณกำลังบีบบังคับให้เขาเนรคุณใช่ไหม แล้วเขาจะใช้ชีวิตต่อไปยังไงล่ะ ดังนั้น เขาถึงได้พยายามไถ่บาปอยู่เรื่อยมา ฉันจะไม่หย่ากับเขา เด็ดขาด ขอโทษนะ ฉันจะบอกคุณ ฉันกับลูกพวกเราสองคนยังติดต่อกันอยู่ตลอด และพวกเราทุกวันก็จะเจอกัน ซูเยี่ยน ฉันดูซิว่าเธอจะทนได้อีกนานแค่ไหน ฉันกับลูกพวกเราสองคนติดต่อกันตลอด แถมพวกเราทุกวันเจอกันที่เมืองนะ เยี่ยนเยี่ยนฉันกลับมาแล้ว ฉันกลับมาแล้ว เยียนเยี่ยนเป็นอะไรไป มาเป็นอะไรไป ไม่เป็นอะไรนะ ไม่เป็นไร แค่ทรงตัวไม่อยู่ มันเป็นกลิ่นน้ำหอมของเธอ ทำไมเหรอ วันนี้เธอไปไหนมา ฉันจะไปที่ไหนได้อีกล่ะ ฉันไปส่งของมา แล้วตัวเธอเนี่ย ทำไมถึงมีกลิ่นน้ำหอมผู้หญิงติดตัวมาด้วย เจอคนเยอะขนาดนี้ทุกวัน คงจะเผลอไปโดนเข้าละมั้ง ฉันไม่ชอบกลิ่นนี้เลย นายไปอาบน้ำเถอะ ได้ งั้นฉันขอไปอาบน้ำก่อนนะ ถ้าฉินอิน พูดจริงเหรอ ทำไมโทรศัพท์ของลู่หัวถึงไม่มีบันทึกการติดต่อระหว่างเราสองคนเลย หรือว่า ลู่หัวจงใจลบมันทิ้งไป เป็นยังไงบ้างลองดมดูสิ ยังมีกลิ่นอยู่ไหม หนูรีบไปใส่เสื้อผ้าซะ ทำไมไม่รับโทรศัพท์เลยล่ะ โทรศัพท์ก่อกวน ฉันจะรับทำไม เหรอไม่มีอะไร ให้ฉันรับแทน รับรองว่าด่าให้มัน ไม่กล้าโทรมาอีกเลย ไม่ถึงกับขนาดนั้นหรอก